สวัสดีจ้ะพี่น้องเพื่อนๆ FC จ้า <laughs> มาพี่น้องยายศิริพรเลิกงานมาแล้วก็เลยเห็นดอกไม้สวยๆพี่น้องในฝรั่งเศสก็เลยอยากให้พี่น้องเบิ่งจ้ะฝรั่งเศสบ่หนาวเด้พี่น้อง ตัวนี้อันวันที่4 ตุลาคมแล้วพี่น้องจ้ายังบ่หนาวเงือดไหลโอ้ย27 องศาพี่น้อง26 27 องศาเด้อค่ะเด้อเงือดไหลปีนี้เป็นปีที่แปลกมากเลยพี่น้องเอ้ยมาชมกันชิวๆจะครับพี่น้องจ้าก่อนที่เข้าบ้านเนาะค่ะเนาะ พูดน่ะสอนว่าพวกแกว่า ปันว่าหนาฤดูอันดอกไม้ผลิแม่พี่น้อง มันสวยอีหลีเด้เนี่ยงามแม่พี่น้องจ้าแบบโอ้โหสวยอ่ะ ก็เลยอยากให้พี่น้องเบิ่งจ้ะเบิ่งดูกว่าเบิ่งทางพุ่นก็พอทางพุ่นพี่น้องจ้ะก็มีผุพร้อมเด้พี่น้องเบิ่งดูกว่าทางพุ่นเบิ่งทางพุ่นงามบ่พวกเจ้าว่าสอนบ่พี่น้องฝรั่งเศส เงือดไหลภาคใต้เด้พี่น้องมึงได้งามหลายโอ้ยเนาะสอนบ่พี่น้องสอนบ่สวยๆเลยนะคะ พี่น้องเอ้ยคุณน่ะพลุก็งามพอพลุพี่น้องน้ำพุจ้ะชมน้ำพุสวยๆมาเด้อพี่น้อง ผู้ใดทั้งมุมใดก็มาเบิ่งเด้อทั้งใดฮ้อนก็มาเล่นน้ำพุเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> โคตรพัวบ่พวกเจ้าว่า มุมนี้ก็เพราะมุมนี้พี่น้อง มุมนี้ก็สวยเนี่ยกว่าทั้งเทิงก็เป็นหมากอันมะกอกฝรั่งพี่น้องมะกอกฝรั่งเด้อจ้ะเด้อพุ่นน่ะกำลังใกล้สิสุกแล้วพี่น้องมะกอกฝรั่งเศสเขาไปเฮ็ดอันเฮ็ดกับแกล้มเด้อพี่น้องเฮ็ดน้ำมันมะกอกน้ำมันโอลีฟเด้อจ้ะเด้อรู้ป่ะมีหลายอย่างให้ชมนะคะคลิปน้อยพี่น้องจ้าสะออนบ่ <laughs> มะกอกฝรั่งเศสพี่น้องนี่นะพี่น้องจ้าเอาซ้ำนี่แหละพี่น้องจ้าเพราะได้มีคลิปให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> จังใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้โอ้ยยุงก็สิมากัดกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋าชมไปเห็นอย่างก็คอมเมนต์ไว้ไปกลับบ้านหาข้าวหาน้ำกินพี่น้องจ๋าขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ